เพพ่อครับ หนูน้อย ไม่ต้องกลัวนะ ไปให้พ้น ทุกวันก็ทำตัวเหมือนลำบากที่ต้องคอยปกป้องพวกเรา แต่พอพวกก็อบลินมา แล้วตัวคุณล่ะ ไปอยู่ที่ไหน คุณน่ะมันคนเลว คนหลอกลวง ใครขอให้คุณขอโทษ ปกป้องพวกเราก็ยังไม่ได้ คุณยังกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง เราคอยสนับสนุนคุณ ไปเพื่ออะไรกัน เมืองกวงหมิงไม่ต้องการคนแบบคุณมาปกป้องอีกต่อไป ฉ ฉัน เจ้าคนที่ชื่อหลินเทียนนั่นทำได้จริงๆงั้นเหรอเนี่ย ไม่ต้องเผชิญหน้ากันตรงๆก็สามารถทำให้สตรีดาบศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์กลายเป็นสุนัขที่สูญเสียและทำลายจิตใจของเธอจนแหลกสลาย ฉันละตั้งตารอที่จะได้พบกับหลินเทียนคนนี้จริงๆ เผ่าเทียนกวาง หัวหน้ากลับมาแล้ว กลอบบูดิ งานที่ฉันสั่งให้ไปทำเป็นยังไงบ้าง มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า หัวหน้า การโจมตีเมืองของเราราบรื่นเป็นอย่างมาก เรายังนำของรางวัลและเชลยกลับมาอีกด้วย และบางคนเพื่อรักษาชีวิตของตัวเองยังยอมสมัครใจให้เราจับตัวกลับมาเลย นอกจากนี้ตามคำสั่งของท่าน เรายังส่งทองคำหนึ่งคันรถให้กับเคลย่าและคุ้มครองเธอกับครอบครัวออกจากเมืองอีกด้วย ทำได้ดีมาก กลอบบูดิ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายจะได้รับสิทธิ์ในการกิน monster ก่อนคนอื่นๆได้ เคลย่าเป็นคนเดียวในชีวิตที่แล้วที่เชื่อในตัวฉัน การส่งเธอออกไปจากดินแดนที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนแล้ว ครั้งนี้ฉันเชื่อว่าสตรีดาบศักดิ์สิทธิ์คนนั้น จิตใจคงพังทลายไปจนหมดแล้วต้องขอบคุณความช่วยเหลือจากมารดามังกร แผนการในครั้งนี้จึงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ได้ยินมาว่าสตรีดาบคนนั้นจิตใจพังทลายจนหมดแล้ว ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆ แต่ก็ยังต้องขอให้มารดามังกรช่วยส่งมังกรไปก่อกวนที่เมืองกวงหมิงต่อไป เพื่อกดดันสตรีดาบศักดิ์สิทธิ์ แล้วฉันควรจะขอของรางวัลอะไรเป็นการชดเชยดีล่ะ การบินไปบินมาน่ะ มันเหนื่อยนะจะบอกให้ งั้นก็สิ่งเหล่านี้ล่ะเป็นยังไง รางวัลที่ฉันต้องการก็คือนายยังไงล่ะ เธอต้องการฉันเนี่ยนะ กำลังล้อฉันเล่นอยู่หรือไง ถึงแม้ว่านายจะทำให้ท้องของมารดามังกรอย่างฉันใหญ่ขึ้น ฉันก็ไม่ถือสาอะไรหรอกนะ แต่ว่าถ้านายปฏิเสธฉันล่ะก็ ฉันจะฆ่านายแน่ อย่าเข้าใจฉันผิดล่ะ ฉันแค่รู้สึกว่ากอบลินตัวเล็กๆอย่างฉัน จะคู่ควรกับมารดามังกรได้ยังไงกัน นายน่ะไม่ใช่กอบลินธรรมดาหรอกนะ ฉันเห็นศักยภาพของกอบลินราชาในตัวนาย พวกเรามังกรโบราณนั้นเคารพผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเสมอ ตามธรรมชาติของฉัน ฉันเพียงแค่ ตัวผู้ที่แข็งแกร่งกว่า เพื่อให้กำเนิดลูกหลานที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ถ้างั้นฉันก็ทำได้แค่ ตอบสนองความต้องการของเธอสินะ ปลดล็อกความสำเร็จใหม่ ขอแสดงความยินดีด้วย เพิ่มค่าพลังชีวิต หนึ่งพันเก้าร้อย พลังโจมตี หกร้อย พลังป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย และฉันยังได้ค่าสถานะนี้มาแบบฟรีๆอีกด้วย แต่ตอนนี้ฉันต้องรีบไปในช่วงที่มารดามังกรยังหลับอยู่ มารดามังกรตัวนี้แข็งแกร่งสุดๆ ถ้าฉันถูกบังคับให้อยู่ต่ออีกครั้งล่ะก็ ก็คงได้ลำบากแน่ๆเขาเป็นอย่างที่ฉันจินตนาการไว้จริงๆ บางทีวันหนึ่งเขาอาจจะนำเผ่ากอบลินสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาก็ได้